สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นไกด์เป็นคู่มือให้ผู้เล่นมือใหม่ที่เลือกสาย AEG นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันสิครับว่าเอ่อผมเนี่ยจะมีข้อมูลอะไรให้มือใหม่ทุกท่านได้รับฟังบ้างนะครับ ก็จะเป็นพวกการบำรุงรักษาอุปกรณ์ วิธีการเล่นการใช้งานนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเป็นไกด์ให้นะครับผมจะเป็นยังไงไปเริ่มกันเลยนะครับผม สำหรับอุปกรณ์นะครับก็ใครที่เล่นสาย AEG นะครับผมเราจะต้องมีปืน AEG อยู่แล้วนะครับเป็นหลักนะครับ นี่ก็คือปืน AEG ของผมเองนะครับที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับเราจะต้องมีปืน AEG นะครับและในปืน AEG นะครับเขาก็จะแถมแมกกาซีนมาให้หนึ่งตัวนะครับก็ถ้าใครไม่พอใจเนี่ยเราก็ไปซื้อแมกกาซีนอื่นมาใช้งานก็ได้นะครับแต่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าแมกกาซีนตัวนั้นเนี่ยสามารถใช้กับตัว Airsoft เราได้หรือเปล่านะครับเรามีทั้งปืนเรามีทั้งแม็กแล้วนะครับแต่เราก็ยังยิงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังขาดพลังงานของเขาอยู่นะครับพลังงานของ AEG เนี่ยมาจากแบตเตอรี่นะครับผมถ้าเราไม่มีแบตเตอรี่ปืนเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับเรามีแบตเตอรี่แล้วต่อมาเราก็ต้องมีที่ชาร์จนะครับถ้าเราไม่มีที่ชาร์จเราก็จะชาร์จแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับถามว่าบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นหรอกแต่สำหรับผมนะผมอยากให้ทุกคนมีและมันจำเป็นมากนะครับผมนั่นก็คือที่วัดแบตเตอรี่นั่นเองย้ำเลยนะครับมันจะต้องมียังไงก็ตามแต่เรายังขาดลูกกระสุนนะครับก็เราจะต้องมีลูกกระสุนด้วยนะครับผมก็ลูกกระสุนที่ผมใช้นะครับเป็น Verbal นะครับผมอ่านี่ก็คือจะเป็นแบรนด์มาใหม่เลยนะครับของทางร้าน Firefly นั่นเองนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้นำไปลองใช้ดูนะครับบอกเลยว่ายิงเสถียรยิงดีแน่นอนครับลื่นไม่มีติดขัดนะครับก็ฝาก Verbal ไว้ในดวงใจด้วยนะครับอุปกรณ์ของสาย AEG ก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็จะมี Airsoft มีแมกกาซีนมีแบตเตอรี่มีที่ชาร์จมีตัวแบตแล้วก็กระสุนนะครับก็ใน loop AEG เราก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับก็จบนะครับผมสำหรับเรื่องของอุปกรณ์ สำหรับหัวข้อของแมกกาซีนนะครับเราจะมีสองประเภทใหญ่ๆเลยนะครับประเภทแรก Mag Stand Mag Stand เนี่ยวิธีการ feed ลูกของเขานะครับเราจะใช้แรงสปริงในการ feed นะครับแล้ววิธีการบรรจุเนี่ยของเขาเนี่ยเราจะจุทางปากแม็กตรงนี้นะครับเวลาเราจะโหลดลูกเข้าไปเนี่ยคือเราจะโหลดด้วยมือเปล่าเนี่ยมันก็ลำบากถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มี Mag Stand นะครับเราจะต้องมี loader นะครับมาใช้คู่กับ Mag Stand นะครับมันมันเขาจะพูดยังไงเดี๋ยวมันต้องมาคู่กันนะครับถ้าเกิดมี Mag Stand แต่ไม่มี loader มันก็จะเหนื่อยในการโหลดถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะมี loader ในการมาใช้คู่กับ Mag Stand จริงๆมันมันควรอยู่คู่กันนะครับแม็กประเภทที่สองนะครับก็คือแม็กปั่นลานก็คือแม็กปั่นลานนะครับการจุลูกของเขานะครับเรามันจะมีฝาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะเปิดฝาออกมาเห็นไหมฮะเราก็จะเทลูกกันตรงนี้เนาะพอเทลูกกันเสร็จปุ๊บเราก็จะมาปั่นลานด้านล่างนะครับก็คือเจ้าตูดแมกกาซีนเนี่ยเขาจะมีลานตรงนี้นะครับให้เราเกานะเนี่ยได้ยินเสียงไหมครับอ่า เราก็จะเกาอย่างนี้ครับถ้าเกาเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกนะครับมันก็จะไหลผ่านขึ้นมาไหลผ่านขึ้นมาทางปากแม็กตรงนี้นะครับแล้วเวลาเรายิงหมดเนี่ยเราก็ต้องแบบสมมุตินะเวลาแม็กมัน feed ปั่นหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยแม็กเวลาเรายิงไปเนี่ยลูกไม่ขึ้นถูกไหมเราก็มากอเกาก่อนพอเกาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันได้ gap ของมันแล้วเนี่ยเราก็จะยิงต่อไปได้มันจะต่างตรงที่ Max Stand Max Stand เนี่ยก็คือโหลดลูกไปปุ๊บมันพร้อม feed ตลอดเวลาเราไม่ต้องไปปั่นนะครับมันจะใช้แรงสปริงในการดัน feed ขึ้นไปส่วนแม็กปั่นลานเนี่ยเราจะต้องอาศัยในการเกาอะไรมันน่าใช้กว่าผมรู้สึกว่า Max Stand เนี่ยมันมันใช้ง่ายกว่านะครับแต่แค่ว่าเราจะต้องซื้อ loader มาเพิ่มนะครับแต่ถ้าเป็นแม็กปั่นลานเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะจบอยู่ในแม็กเดียวเลยนะครับก็คือเทกระสุนใส่ปั่นลานเอานะฮะแล้วก็ยิงนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะจบในแม็กเดียวแต่ถ้าเป็น stand เนี่ยเราจะต้องซื้อ loader เนี่ยมาใช้คู่กัน เวลาเราจะเล่นเราจะใช้งานเนี่ยเราเล่นกันยังไงเราทำยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับซึ่งเวลาเราใส่แบตเนี่ยคือเราจะใส่กันตรงแกนท้ายนะครับเราก็ถอดมันออกมาเราถอดพันท้ายออกมาก่อนนะครับถอดท้ายออกมาอ่าแล้วเราเนี่ยก็จะเสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับนี่เราจะเสียบแบตกันอย่างนี้พอเสียบอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเก็บแบตเตอรี่เข้าไปในแกนท้ายจัดสายไฟให้สวยจัดสายไฟให้สวยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยัดใส่เข้าไปที่เดิมนะครับเราพร้อมที่จะเล่นแล้วนะครับก็คือแค่นี้คือเราพร้อมที่จะเล่นแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวผม ปลด safe แต่ผมยิงให้ให้ดูก่อนครับ อ่ะนี่ครับก็คือใส่แบตพร้อมเล่นเลยนะครับแค่นี้นะครับสำหรับการทำงานของไฟฟ้านะครับ เรามาถึงข้อดีของ AEG กันบ้างนะครับผมข้อดี AEG นะครับอย่างแรกเลยระยะยิงที่ไกลมากนะครับผมขอใช้มาตรฐานของปืนผมละกันที่ผมเล่นและผมยิงกับมันมานะเท่าที่ผมลุยกับมันมาเลยเนี่ยมันสามารถยิงได้ถึงสุดสนามของ Speed Mill Arena และยิงได้สุดสนามของนิชดาเหมือนกันและก็สุดสนามของโรกมารีนาเช่นเดียวกันนะครับก็คือปืนกระบอกนี้เนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสนามก็คือยิงไปเนี่ยก็ถึงอีกฝั่งของสนามเลยนะครับก็มันมีระยะยิงเนี่ยที่ไกลมากเลยนะครับซึ่ง Speed Mill เนี่ยระยะของสนามเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบเมตรถ้าไอ้นี่ยิงห้าสิบเมตรได้เนี่ยก็ธรรมดาแล้วโรกมารีนาอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ากี่เมตรเห็นเขาบอกว่าอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรมั้งแต่ว่ามันไม่ได้แบบถึงแบบตรงแบบตรงดิ่งเลยนะคือ เอช วี เอ อ่ะอาจจะตรงดิ่งแต่ AEG มันอาจจะแบบมีเหินมีตกบ้างนะครับแต่ว่าถึงไหมมันถึงนะครับก็คือมาถึงหลังสนามเลยนะครับข้อดีของ AEG ข้อที่สองนะครับการยิงที่ต่อเนื่องและรวดเร็ว AEG เนี่ยมันยิงได้ได้เลยนะสองร้อยห้าสิบนัดแบบยิงรัวๆเลยปั๊บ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  reload เข้าไปใหม่ก็ซัดเข้าไปอีกสองร้อยห้าสิบปั๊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 บมันยิงได้ทั้งรวดเร็วและต่อเนื่องนะครับถ้ายิ่งเป็นปืนแนว Speed คิว บี เนี่ยโอ้โห ปั๊บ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 มันเร็วมากแล้วมันต่อเนื่องมากและอีกและที่สำคัญเลยนะครับข้อดีของมันเนี่ยคือกระสุนกระสุนเนี่ยมันเกาะกลุ่มได้ดีมากนะครับต่อเนื่องเกาะกลุ่มนะโอ้โหนี่แหละคือความโหดของ AEG เลยครับคือข้อดีสำหรับคนที่ชอบลงสนามเลยนะแนะนำเลยนะครับนี่แหละคือข้อดีของ AEG ต่อมานะครับเป็นข้อเสียของ AEG นะครับหลายคนต้องคงพูดแหละว่าเฮ้ยทำไมโบรู้แม่งอวยแต่ AEG วะเออทำไมมันมีแต่ข้อดีข้อดีข้อดีข้อเสียล่ะเออข้อเสียของ AEG มันมีอะไรบ้างเอาเป็นหลักๆเลยแล้วกันนะครับถ้าใครที่สายเล่น AEG เนี่ยหลักๆเลยนะครับข้อเสียที่เราจะเจอกันเนี่ยก็คือเรื่องของความร้อนความร้อนของ AEG นะครับมันเป็นสิ่งที่อันตรายและถ้าเราไม่ ระวังมันจะเกิดหายนะได้เลยถ้าปืนที่ลงบอร์ดมาแล้วนะครับแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนมอเตอร์ brushless เนี่ยโอ้โหความร้อนแม่งมากระจุยกระจายเลยนะครับและยิ่งไปลง milsim ด้วยเนี่ยลง milsim นะแล้วแดดร้อนๆแล้วปืนร้อนไปด้วยเนี่ยเสี่ยงต่อการทำให้ปืนน็อกได้ก็คือปืนจะน็อกไปเลยนะครับปืนน็อกเนี่ยมาจากอะไรก็คือแบตเราหมดนะครับถ้าปืนเรายิ่งร้อน แบตเราร้อนนะครับ พูดได้เลยนะครับเสี่ยงแบตหมดไวแบตหมดไวไม่พอแบตเสื่อมด้วยแบตบวมด้วยนะครับโอ้โหแม่งอันตรายมากเลยนะครับสำหรับความร้อนของ AEG นะครับซึ่งผมเลยพูดว่าเอ้ยบางคนบอกว่าเอ้ยมันเป็นแค่เรื่องเล็กแต่สำหรับผมนะครับโอ้โหแม่งหายนะเลยนะครับเรื่องของความร้อนถ้าปืนร้อนเมื่อไหร่เนี่ยผมแทบจะต้องให้ปืนเนี่ยพักก่อนก็คือพักให้มัน cool down พอ cool down เสร็จปุ๊บแล้วเอากลับไปเล่นใหม่เนี่ยแหละครับคือข้อเสียนะครับของ AEG นะครับมันก็คือความร้อนนั่นเอง สำหรับสายผู้เล่น AEG นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าท่านได้ AEG มาปุ๊บนะครับแนะนำก่อนเลยนะครับไปทำภายในให้เรียบร้อยคือทำภายในให้เรียบร้อยเนี่ยไม่ใช่ซื้อ AEG มาเสร็จเอาไปแต่งเลยไม่ใช่ทำภายในสำหรับผมที่ผมจะสื่อเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งเลยเอาไป fitting นะครับเพราะว่าปืนที่เราได้มาเนี่ยเราไม่รู้ว่าโรงงานเนี่ยเขา fitting มาให้เราดีหรือเปล่าเพราะผมเจอบางปืนนะครับคือยิงได้ไปพักๆหนึ่งปักปักปักเวบเวบเฟืองรูดซะงั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือเราได้ AEG มาปุ๊บนะครับควรที่จะเอาไปให้ช่างเนี่ยดูภายในก่อนนะครับก็คือเอาไป fitting ทำให้มันแข็งแรงขึ้นทำให้มันเสถียรขึ้นก็ได้มาปุ๊บเนี่ยทำภายในก่อนนะครับอย่างแรกเลยเอาไปตรวจภายในก่อนนะครับเออได้มาปุ๊บเนี่ยไม่ตรวจภายในเลยนะครับถ้าเอาไปเล่นเลยนะครับก็อาจจะส่งผลในหลาย ๆ อย่างได้นะครับผมเคยเจอนะเฟืองรูดอ่าอย่างแรกเลยคือเฟืองรูดที่เออหลาย ๆ คนก็ก็เจอนะครับเพราะตัวผมเองก็เจอนะครับไม่ใช่เจอตัวผมนะไปเจอกับผู้เล่นในสนามนะครับก็คือยิงๆไปอยู่ปับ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 สักพักหนึ่งฟีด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 รูดไปเลยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะยิงได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับเอาไปเอาไปเออเอาไปทำภายในให้มันแข็งแรงก่อนนะครับ ข้อมูลชุดนี้นะครับผมก็อยากให้มือใหม่เนี่ยนำไปประยุกต์ใช้นะครับก็ถ้าเกิดมีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็ข้อมูลชุดนี้เนี่ยผมก็ได้เขาเรียกว่าสรุปนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยมันมีอะไรที่ละเอียดยิบย่อยมากกว่านี้นะครับแบบเยอะมากว่าผมสรุปมาเป็นแบบคร่าวๆให้มือใหม่เข้าใจประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครที่อยากจะไปสาย AEG นะฮะเอาข้อมูลชุดนี้ไปใช้ก่อนนะครับที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่ที่ตัวท่านแล้วนะครับที่จะศึกษากับเจ้า AEG กับมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วท่านก็จะเข้าใจกับ AEG เองนะครับว่าอ๋อมันควรเล่นแบบนี้มันควรเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ข้อมูลที่ผมให้ไปเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมสรุปและเป็นชุดพื้นฐานนะครับให้สำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะมาสาย AEG ก็ขอให้สนุกกับสาย AEG ที่ท่านเลือกและเล่นไปด้วยกันกับมันอย่างมีความสุขนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม